หลายๆคนก็อาจจะอยู่ในช่วงฟาร์มช่วงท้ายกันแล้วนะครับสำหรับเกม diablo immortal นั่นเองนะครับ
ขอต้อนรับเข้าสู่ร้านเติมเกม Richmanshop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ เติมถูกเติมไวปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ด้วยระบบ Official นะครับ มีแอดมินบริการดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และตอนนี้เกมที่รักหรือเกมที่เรารักนั้นก็ได้พร้อมให้บริการแล้ว ใครอยากจะเติมเป็นล้านเลยเหรอพี่ก็จัดไปเลยเลยครับพี่ชาย เราจะเติมกันเป็นล้านไปด้วยกัน โปรโมชั่นตามนี้เลยนะครับ ไปลองเติมกันเลยสำหรับผู้ที่สนใจเพียงแอดไลน์ at richmanshop นะฮะ มีแอดข้างหน้านะครับ และตอนนี้เขามีบริการเติมเกมผ่านเว็บไซต์ richmanshop dot com ด้วยนะครับ จะเติมเกมก็ได้หรือซื้อบัตรเติมเกมก็ดีนะครับ สามารถซื้อบัตรในเว็บบัตรเลเซอร์โกเพื่อไปเติมเองได้ด้วยนะครับ เพื่อนๆที่สนใจตามข่าวสารโปรโมชั่นใหม่ๆเด็ดๆกิจกรรมดีๆได้ที่ Facebook ของ Richmanshop เลยนะครับ
สำหรับวันนี้ผมก็กลับมาในคลิปนี้นะครับ จะสังเกตเห็นผม ผมจะมาที่ map นี้นะครับ map อ่าเมาส์ซาซาเวียนเหรอ เมาส์ซาเวียนนะครับ ถ้าสะกดผิดขออภัยด้วย <laughs> อ่าโอเค มันจะเป็น map อันเนี้ยหลายๆคนก็น่าจะเห็นนะว่าเออมันเป็นจุดฟาร์มนอก map ที่ได้ลูกแก้วไว แล้วก็เป็นจุดฟาร์มที่ดีจุดหนึ่งเลยที่มอนจะเกิดไวมากๆนะครับ เป็นประโยชน์ยังไงที่ผมมาฟาร์มที่นี่นะครับ การฟาร์มที่นี่คือมันจะ stack มอนได้ แล้ววิธี stack มอนก็จะทำให้เราได้ level up ที่มันไวขึ้นนะครับ เห็นหลอดแท็บ stack คิวไหมครับ อันนี้แหละครับที่จะเป็นตัวบอกว่า เอ้ยเนี่ยแหละผม stack ไปได้สามร้อยกว่า เดี๋ยวเราไปดูตอนที่สุดท้ายแล้วผมจะ stack ไปได้เท่าไหร่กันดีกว่าครับ แล้วก็มาสรุปกันว่าเอ้ยมันคุ้มค่าแค่ไหนนะครับสำหรับการฟาร์มนอก map เรามีโอกาสได้ทั้งของส้ม ได้ทั้ง gem นะครับ แล้วก็ถ้าเป็นปาร์ตี้เต็มเงี้ย gem มัน drop ง่ายมาก แล้วก็ level up ไวมากๆเลยนะครับ จริงๆ ถ้าตีเต็มอย่างนี้วนอย่างนี้ผมให้เลยนะครับ แล้วผมมันเป็นการคูณเซิร์ฟเวอร์อยู่เนาะมันก็จะเป็นคูณได้ง่ายขึ้นด้วยครับ ก็คือแบบว่าชั่วโมงละเวลเลยหรือครึ่งชั่วโมงเวลเลยยังได้เลยนะครับ การตีแบบนี้เนาะโอเคครับ เดี๋ยว skip ไปตอนท้ายที่ผมฟาร์มจนมัน stack ครบเลยแล้วกันนะครับผม stack ไปประมาณพันพันสามพันสี่แล้ว หลายๆคนก็อาจจะเคยเห็นคนที่เขา stack กัน เก้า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  ครับ การ stack มอนแบบนี้มันจะได้อ่า อี เอ็กซ์ พี ที่คูณเยอะมากๆเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเรารอดูนะครับว่าผลสรุปแล้วผมจะอยู่ที่พันสี่กว่าๆครับ ตอนนี้ผมอัดคลิปเพลินๆไว้เพื่อให้ทุกคนดูเนี่ยครับ เราจะได้ อี เอ็กซ์ พี ถึง สามแสนหนึ่งหมื่น เลยนะครับ ก็ไปลองดูกันนะครับ การ stack แบบนี้เป็นประโยชน์นะครับ แล้วเจอกันใหม่ part หน้าครับ สวัสดีครับ